ด้วยพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ที่ได้ทรงพระราชทานพระราโชบายให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้น้อมนำพระราโชบายดังกล่าวมาพัฒนากำหนดเป็นยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีโดยมีเป้าหมายยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิตของคนในท้องถิ่นซึ่งหมายรวมถึงกลุ่มเปราะบางที่ประกอบไปด้วยผู้สูงอายุเด็กที่ขาดโอกาสและคนพิการโดยผ่านพันธกิจต่างๆของมหาวิทยาลัยอันได้แก่การจัดการเรียนการสอน การวิจัยและพัฒนานวัตกรรม และการบริการวิชาการ ในด้านการจัดการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มีสาขาวิชาการศึกษาพิเศษ อยู่ภายใต้สังกัดคณะครุศาสตร์ ที่ทำหน้าที่ในการผลิตนักศึกษาครูและบัณฑิตครูที่จะออกไปประจำการตามโรงเรียน ซึ่งจะมีส่วนในการแก้ไขข้อบกพร่องทางการเรียนรู้ให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ในส่วนของคณะอื่นๆนั้น มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้มีการส่งเสริมให้นักศึกษาได้เข้าไปร่วมเรียนรู้และแลกเปลี่ยนในการทำงานร่วมกับคนพิการ โดยผ่านกระบวนการวิศวกรสังคมมาใช้ในการบ่มเพาะนักศึกษาที่จะทำงานร่วมกับคนพิการ โดยกระบวนการวิศวกรสังคมนั้นจะทำให้นักศึกษาเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสานงาน และนักนวัตกร ซึ่งในโครงการที่ผ่านมานั้น นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการวิศวกรสังคม สามารถที่จะผลิตนวัตกรรมต่างๆ ที่ทำให้ไปสู่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ ด้วยในปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจึงจัดให้มีโครงการ เจ็ดสิบสอง ครอบครัวพัฒนา โดยมุ่งเน้นที่กลุ่มคนเปราะบางที่เป็นคนพิการและยากจน โดยเริ่มจากการสำรวจข้อมูล ปัญหา ข้อจำกัด และศักยภาพของคนพิการในแต่ละครอบครัว แล้วจึงนำมาพัฒนาเป็นงานบริการวิชาการต่างๆ อาทิเช่น การสร้างบ้านให้กับคนพิการโดยอาศัยหลักคิด Universal Design หรือการสร้างอาชีพต่างๆ เช่น อาชีพทางด้านการจักสาน การเพิ่มมูลค่าในเรื่องของอาหารผลิตภัณฑ์แปรรูป รวมทั้งงานเกษตรต่างๆนอกจากนั้นในปีนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานียังร่วมกับเครือข่าย จัดให้มีโครงการงานสัมมนาวิชาการระดับชาติด้านคนพิการครั้งที่ สิบหก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อ นวัตกรรมขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตคนพิการสู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ซึ่งเวทีงานสัมมนาวิชาการครั้งนี้เป็นเวทีที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะเป็นเวทีที่นักวิชาการ นักวิจัย จะได้มีพื้นที่ในการที่จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางด้านวิจัยและการบริการวิชาการต่างๆร่วมกัน รวมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน ภาคการศึกษา และภาคประชาชน ที่จะนำไปสู่การสร้างนโยบายหรือแนวทางต่างๆ ในการที่จะพัฒนานวัตกรรมขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตของคนพิการของสังคมไทย ที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำต่างๆ และสร้างความเท่าเทียมกันให้กับคนพิการของประเทศไทย